นี่มาดูกันสิว่าจะเป็นอย่างไรพี่น้อง มาเบิ่งกันเด้อ ย่านเด้อ เบิ่งกกบักเชอร์รี่พี่น้องกำลังเป็นดอก สวยงามพระรามเก้าเลยทีเดียวดูสิ สวยมากเลยอ่ะ สวยบ่พี่น้อง สวยเนาะ สวัสดีตอนเช้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่อิสานวีซ่า ตอนนี้เป็นตอนสกู๊ปพิเศษที่พี่น้องได้เพราะว่าพอดีว่าย่างเข้ามาหลังบ้านของยายมาเยี่ยมยายนะพี่น้องเนาะมาหลังบ้านแล้วก็มาเบิ่งต้นบักเชอร์รี่ที่เคยมาเก็บในตอนปีที่แล้วตอนที่แล้วของอิสานวีซ่านะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรมาอัปเดตกันพี่น้องเพราะว่าเชอร์รี่ยังไม่สุกมากไปดูกันเลยจ้า พี่น้องเบิ่งแม้มื้อนี้อากาศตอนประมาณเที่ยงเด้อพี่น้องถ้าเป็นเวลาประมาณ4โมงเย็นจะอยู่ที่28องศาจนว่าฮ้อนจนว่าต้นหญ้าตายหมดพี่น้องแต่ว่าวันนี้จะมีอะไรมาให้ชมเย่ และนี่ก็คือหน่วยบักเชอรี่พี่น้อง บักเชอรี่หน่อย เห็นบ่ แต่ว่าเขายังไม่ เขายังไม่สุกนะพี่น้องเขากำลังแดงเพราะว่าแดดมันร้อนจัดมันก็เลยกำลังแดงนะพี่น้องดูสิน่ารักมากเลยอะ เห็นบ่ แต่ถ้ากินตอนนี้ก็คงจะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดจะจัดใจเลยนะพี่น้อง นี่เห็นไหมสวยมากเลย แล้วก็ ปีนี้นะพี่น้องมันไม่ค่อยดกเหมือนทุกปีนะ ปีนี้เขาไม่ค่อยดกเพราะว่าปีนี้มันร้อนแล้วก็มันหนาวนะพี่น้อง มันหนาวแล้วก็มันร้อนมันร้อนแล้วก็มันหนาวบอกไม่ถูก เห็นบ่พี่น้องมันก็มีหน่วยหน่อยๆหน่วยใหญ่ๆของเขาละ เยอะแยะเลย ดูสิอันดอกมันไม่ติดลูกเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม เนี่ยมันเป็นดอกที่แบบว่ามันไม่ติดลูกปีที่แล้วนี่ติดแบบ ลงทรงลางซางเต็มไปหมดเลย ปีนี้เขาไม่ค่อยติดลูกอ่ะ เนี่ยให้ดูกันพี่น้อง มีเยอะแยะมากเลยบนต้นเห็นไหม เย้ นี่ด้วย สวยมากเลย แล้วก็อยู่บนต้นสูงๆ พู้นน่ะ พู้นน่ะ สิมาต่อยเอาจั่งใดบาดนี้ ต่อยคือสิต่อยไปดอกเด้อข่อยบาดนี้ มาขึ้นลูกขึ้นเก็บเอาอย่างนั้นเลย พี่น้อง แย่ เยอะแยะเลยทีเดียว สวยจังเลยอ่ะ สวยบ่พี่น้อง สวยเนาะ จะลูกน่ารักน่ารัก แดงๆ อันนี้กำลังเหลืองๆ กำลังเหลือง เบิ่งในต้นมันพี่น้อง ปีนี้ไม่ค่อยดกนะ แต่ว่าก็เยอะอยู่นะ เนี่ย ไม่อยากเชื่อเลย แป๊บเดียวแดง เริ่มแดงสลอนสแลนแล้ว เห็นนกมันมา นกมันมากินนะพี่น้อง มันรีบมากินนะ ต้องรีบเก็บก่อนที่อีเจ้านกมันจะมาแอบเอาไปหมดเลยนะ อุ้ย ใบไม้บัง นี่ เห็นบ่พี่น้อง สวย แซ่บบ่ พี่น้องเบิ่งไหม เพิ่นหล่นไหมพี่น้อง หล่นเต็มพื้นไปหมดเลยเนี่ย เป็นบ้านเฮากะ สวยจังเลยอ่ะ เบิ่งพี่น้อง เยอะแยะเลย นี่ สวยๆ นี่ มาดูกันสิว่าจะเป็นอย่างไรพี่น้อง มาเบิ่งกันเด้อ ย่านเด้อ ก็ไม่เปรี้ยวมากนะพี่น้อง เฉพาะจะมีฮอยนกจิกเห็นบ่ มีรอยนกจิก นกมันจิกเฮ็ดหล่นลงมาหมดเลย หน่วยบ่ค่อยใหญ่เลยปีนี้ แดดมันร้อนจัดมันก็เลยไม่ค่อยใหญ่ เดี๋ยวมันสุกแล้วสิพามาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แต่กันสำหรับการรายงานสั้นๆ แบบนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะไปชิมสองลูกที่เหลือ เจอกันคลิปหน้ากับสกู๊ปพิเศษของอิสานวีซ่า เดี๋ยวสิไปซิมสองลูกเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอบคุณที่บอกต่อ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเบิ่ง ถ้าชอบวิดีโออะไรยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมเขียนความคิดเห็นว่าชอบหรือไม่ชอบ ชอบหรือไม่ชอบกินบักเชอร์รี่แบบนี้ ชอบหรือไม่ชอบวิดีโอแบบนี้ ก็บอกกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวข้อยสิอ่านทุกคอมเมนต์ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับตอนนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย